โอ้ย ผู้ใดจุด
ครับ
อ่าสวัสดีครับผม อ่านี่
หอยกันไปเลยเนี่ย
โคมสองร้อยหกสิบแผ่นนะครับ
หอยกันไปน้ำกันเลย โอ้
อ่า
เนี่ย
กำลังเริ่มการอูดควันครับผม
รวมคม
ผู้ใดจุดมากวะ
รวมคมสุดยอดเลย
เตาลง นี่เขาก็จุดนี่มันจุดไป
โอ้ย
โอ้ยนี่มาตัวอย่างห้องเดียงเลย
นี่ครับ
ถึงยิ่งอ่ะ
ว่ามีประโยชน์มา
ถึงยิ่งอ่ะ
ถ่าย
เออ
ถ่ายให้ได้ภาพดีๆยับถอยไปอีกหน่อยนึง
อูดแล้วเตียอูดไอ้เขาถึงยิ่งไอ้
หมายความ ว่าจังใส่ใส่
ให้มันอูดก่อนแล้วค่อยเอาใส่เอา
เออกูบ่อยู่แล้วมดแดง กำลังอูดเด้อครับ โคมสองร้อยหกสิบแผ่น
หมอน ใหญ่กว่าหมอนเลย หมอนสามมัน
ร้อย ร้อยแปดสิบ อู้ยาวบัว
ถ่ายรูปเต็มนะ ถ่ายรูปเต็มนะ
ผมมีแนวหอยเนาะ
ให้อยู่อ๋อไทยให้
โบกหอยนะ
เอามาโทรศัพท์
นี่วะมาแล้วครับจังหวะนี้ พูดแล้วครับ
ไอ้นัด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 เบาควร
สองร้อยหกสิบแผ่นนะครับ
เขาว่าเขาบอกว่าทั้งหลัง
ลูกเขาอีห่าได้ละจูดมา
ไปยิงเคียนจุด
อยากได้รูปเต็ม
บอกมันไปยิงนั่นไปยิงเคียนไปยิงเคียนจุด
ตื่นเวิร์ด
แก้มอยู่ใส่
ว้า
แก้ม
ไอ้แก้วไอ้
พูดแล้วครับ
ขันขันมันตกเรา
เอาโทรศัพท์มึงถ่ายรูปเต็มให้กู
ว้าวว้าวว้าวลงเลยว้าว ถึงเลยหมอนสามอันหมดแล้ว นี่แผ่น สองร้อยหก ติดติดเลย ไปนี่โอ้
อย่าอย่ายิงออกมานี่เด้อมันจะเกิดความเขา แต่มันเกิดความเขายิง โอ้ยสาม
โอ้ยเหลือเป็นไก่เลย ใส่แม่มัดใส่แม่
ที่หลีไทยใกล้ไกล ไทยไกลมัน
ยันตะโพกกูก็กี่บ่กล้าทายไก่นี่
อันนี้มาไกลดอก
แดงแดง
เห็นยังชัดเลยตอนเนี้ย เนี่ยเห็นยังชัดอ่ะนี่
ทีนี้เออฟังเราไปเฮ้ยเมาเหรอมันไปเสียวมือไปจับมันใส่โคมไม่ทิมหัวชิบหายเลย แล้วเดี๋ยวมันนี่ใส่โคมหน่อย
เศร้าแล้ว
โอ้ยกูน่ามามือมาสั่น
ไอ้แก้มกูยันตะโพกเลย
ไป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  อย่าไปอย่าไป
เตี้ยแต่ว่าอ้วนวะ
อุ้ยอ้วนอยู่เด้อว่ะ อ้วนอยู่เด้อว่ะ เออส่งไป ไม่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  เอา ใครวะ
ข้างเทิงมันเป็นสีข้างเทิงสีเขียว สีเขียว
เอาเอาคนนี้องแดงอีก
เขียวเหลืองเขียว
องแดง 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 ไอ้ว่าผู้ใด
เอาละครับจังหวะนี้กำลัง จูดใส่นะครับ มา
เบิ่งครับพี่น้องครับโคมใหญ่สองร้อยหก สิบแผ่น เบิ่งลายตังครับ เบิ่งสองร้อยหกสิบแผ่นครับลายตั้ง เบิ่งครับ
ปล่อยโคมันดันแห้ง
เบิ่งครับ
ปล่อยเลยโคมันดันแรงแห้ง
ไปแล้วครับ ไปแล้ว สองร้อยหกสิบแผ่นครับ